ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อคืนนี้ 1 ธันวาคม 67 เวลา 22:10 น.ร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์ใหญ่โนนสูงรองสอบสวน สถานีตำรวจภูธรโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ได้รับแจ้งว่ามีเหตุรถตู้โดยสารชนท้ายรถกระบะตู้ทึบมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายบนถนนมิตรภาพขาเข้าขอนแก่นระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 195 196 ก่อนถึงแยกไฟแดงตลาดแคตทานปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาจึงรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมหน่วยกู้ภัยฮุก 31 โนนสูงจุดตลาดแค ในที่เกิดเหตุพบรถตู้โดยสารยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์เงินหมายเลขทะเบียนฮท 3210 กรุงเทพสภาพด้านหน้าพังยับเยิน มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงคนแก่และเด็กได้รับบาดเจ็บหัวแตกและมีแผลฉีกขาดตามร่างกายซึ่งผู้ที่โดยสารมาส่วนใหญ่ยังอยู่ในชุดขาวปฏิบัติธรรม หน่วยกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำส่งรถโนนสูงใกล้กันพบรถกระบะตู้ทึบยี่ห้ออีซูซูดีแม็กหมายเลขทะเบียน 3 ทผู้เท่าชชิง 8865 กรุงเทพชนต้นไม้ตกลงไปอยู่ในเกาะกลางถนน สภาพด้านท้ายรถได้รับความเสียหายซึ่งรถคันดังกล่าวเป็นรถขนอุปกรณ์ทำครัวของวงหมอลำชื่อดังสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง 2 จากการสอบถามนายพงษ์พิทักษ์สำแดงเดชอายุ 43 ปีคนขับรถกระบะตู้ทึบเล่าว่าตนเป็นคนขับรถขนอุปกรณ์ทำครัวให้กับวงหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ก่อนเกิดเหตุรถของตนซึ่งนั่งมากันทั้งหมด 3 คน เดินทางกลับจากทำการแสดงที่จังหวัดนนทบุรีกำลังจะเดินทางกลับสำนักงานที่บ้านแพงจังหวัดมหาสารคามซึ่งรถทีมงานก็ขับตามกันมาหลายคันพอถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งตนก็ขับมาตามปกติอยู่ๆมีรถพุ่งชนท้ายรถของตนอย่างแรง จึงทำให้รถเสียหลักตกลงไปชนกับต้นสะเดาข้างทางโชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่รถได้รับความเสียหาย ด้านนายกอบกิจเครือสุคนอายุ 55 ปีคนขับรถตู้โดยสารเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนขับรถพาญาติพี่น้องรวมทั้งหมด 10 คนซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุกลับจากทำบุญที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี จะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดพอมาถึงที่เกิดเหตุตนรถตนเกิดเสียหลักไปพุ่งชนท้ายรถกระบะตู้ทึบที่ขับอยู่ด้านหน้าอย่างแรง จึงทำให้มีผู้ที่โดยสารมาในรถของตนได้รับบาดเจ็บหัวแตก มีแผลตามใบหน้าและร่างกายหน่วยกู้ภัยต้องนำส่งโรงพยาบาลโนนสูง2 คน ส่วนที่เหลือได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาลโชคดีที่ไม่มีผู้บาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิต ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำผู้โดยสารทั้งหมดไปพักที่สถานีตำรวจภูธรโนนสูงเพื่อติดต่อญาติให้มารับกลับบ้านส่วนสาเหตุที่แท้จริงเจ้าหน้าที่จะได้สอบสวนต่อไป